สวัสดีครับ แฟนคลับพี่แอฟทักษอรแฟนคลับน้องนนกุลสุดหล่อรวมถึงแฟนคลับช่องกระแสดาราดังชาแนล ทุกๆคน วันนี้เช่นเดิมเช่นเคย เอาความสวยน่ารักของพี่แอฟทักษอรแล้วก็ความหล่อของน้องนนกุลมาฝากเนาะล่าสุดพี่แอฟก็ได้โพสต์รูปสวยๆลง ไอ จี เนาะ ไอ จี ส่วนตัวของพี่แอฟ อยากจะบอกเลยว่าความรักทำให้พี่แอฟสวยสวยขึ้นจริงๆ ปกติเนาะพี่แอฟก็สวยอยู่แล้วสวยแล้วก็ นิสัย เขาเรียกว่าอะไรดีล่ะแอดมินจะใช้คำพูดถูกไหม คือพี่แอฟเป็นคนที่แฟนคลับรู้อยู่แล้วว่านิสัยเรียบร้อยน่ารักแล้วก็ สวยมาแต่ไหนแต่ไรแล้วเนาะเรายิ่งตอนนี้มีความรัก ยิ่งแบบ ออร่าเปล่งประกายไม่ว่าจะใส่เสื้อผ้าลุคไหนก็ตามเนาะ พี่แอฟสวยเอาอยู่ทุกชุดปังทุกชุด แน่นอนแอดมินเชียร์เชียร์ทั้งคู่ น้องนนกุลก็หล่อน่ารักคือทั้งคู่ไม่มีข่าวคราวที่เสื่อมเสียอยู่แล้วเพราะว่าทั้งคู่ก็วางตัวดีนั่นเองไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่เนาะ หรือถ้า แอดมินพูดผิดยังไงก็ต้องขออภัยแต่เท่าที่แอดรู้มาเนาะเท่าที่แอดทราบทั้งคู่นี่น่ารักมากๆแล้วก็วางตัวดีไม่ว่าจะออกงานอีเวนต์หรืออะไรก็แล้วแต่ทั้งคู่เป็นคู่ที่แอดมินรักแล้วก็ชื่นชอบชื่นชมมากๆขอให้ทั้งคู่สุขสมหวังกันเร็ววันแล้วก็รักกันยิ่งยิ่งขึ้นไปขอให้ความรักทำให้โลกนี้น่าอยู่รวมถึง เอฟ ซี ทุกคนแอดมินก็ต้องขอบคุณทุกๆคนที่คอยให้กำลังใจไม่ว่าแอดมินจะทำคลิปออกมาสนุกหรือไม่สนุกแต่ทุกๆคนก็ดูแล้วก็คอมเมนต์กันอย่างสุภาพจริงๆขอบคุณมากๆครับผมแล้วพบเจอกันใหม่สวัสดีครับ